ยเขาเรียกไงสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เลยอ่ะ
โหณวันนี้เหรอคะ <laughs> เอาจริงๆก็ ยังหนัก แต่ว่าก็ณวันนี้ต้อง สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ กับทุกๆวันที่ตื่นมามากๆค่ะ ก็ เอาจริงๆเราอยู่ได้ด้วย กำลังใจ จากทุกคนการได้ทำงานช่วยได้เยอะมาก
มัน
จริงๆมีการบอกตัวเองไหมตื่นมาในทุกๆวัน
บอกทุกวันนะคะต้องบอกว่าแบบ ต้องทำงานให้ได้นะต้องมีสติ ใช่ค่ะเพราะว่า เอาจริงๆ ก็ยอมรับว่า หลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ สภาพจิตใจ ค่ะ
อย่างทุกวันนี้เรายังนอนหลับสนิททุกคืน
ไม่ค่ะใช้ยาหมด
อืม
ไม่ถึงยานอนหลับ
ยานอนหลับทุก
ใช่ค่ะใช้ยายังรักษา โรคซึมเศร้าอยู่ตลอดก็คือเหมือนก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนอืม
เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
อ่ะ แล้วพอได้ออกมาเราได้ไปคุยกับคุณหมอมันจะต้องมีแนวทางการรักษายังไงบ้าง
คุยค่ะคุย ก็ขั้นตอนการรักษาก็พยายามเอาจริงๆก็ทานยาอยู่ตลอดค่ะทานยา ตามที่หมอสั่งแล้วก็ แต่ณวันนี้เอาจริงก็ดีขึ้นมากค่อยๆค่อยๆเบายาหลายๆขนาดลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆมันก็ต้องหลับให้ได้เพราะว่า ถ้านอนไม่พอก็จะทำอะไรไม่ได้ในแต่ละวันเลย
เรื่องไหนที่มันคาใจค้างใจที่มันไม่เคยออกไปไหนจากหัวเราที่สุด
เอาจริงๆแล้วมันคือภาพรวมมากกว่าค่ะมันคือภาพรวมที่ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม ในวันที่ เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมด ทั้งแฟนน้องลุกทั้งพี่แมน มัน เปลี่ยนแปลงไปหมด
อย่างแน่นอนว่าพอมันเป็นใบเตยทำอะไรก็โดนดราม่าไปหมดเรารับมือกับตรงนั้นยังไง
เอาจริงๆแล้วนะวันนี้โหเอาจริงหนูมองผ่านเรื่องตรงนั้นไปนานมากเพราะว่าชีวิตเราเหมือนเจออะไรมาที่สุดมากกว่านั้นเยอะมากๆมันก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของอะไรตรงนี้ได้พอสมควรค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเอาจริงชีวิตจริงเรามันหนักหนามากกว่าเยอะมากๆค่ะก็ไม่ค่อยได้ให้ดีเทลอะไรกับ
คอมเมนต์
เขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะวันนี้ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเอาจริงๆใบเตยก็ว่าใบเตยสตรองกับตรงนี้มาตลอด
แต่ใบเตยรู้สึกไงว่าเราไลฟ์ขายของไงยังมีคนมาคอมเมนต์ในเรื่องที่แบบว่า
ปกติค่ะเรารู้สึกว่ามัน public อะเนาะมันก็ เมื่อเราเป็นคนมีชื่อเสียงใบเตยว่านะวันนี้มันต้องยอมรับกับอะไรตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่มองผ่าน
ณวันนี้เราเรียบเรียงปัญหาที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้างอะกับสิ่งที่มันเข้ามา
โหเรียบเรียงเยอะนะคะเรียบเรียงเยอะเยอะมากๆคือเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ detail ปัญหาหรอกแต่ว่า ในชีวิตที่มันต้อง เราต้องรับผิดชอบทั้งตัวเอง ทั้งลูกทั้งงานทั้งคนในครอบครัวทุกอย่าง มันเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวนะวันนี้หนูต้องมีสติในการแบบ บริหารชีวิตและทุกๆอย่างคนเดียวเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องลูกที่มันค่อนข้างแบบ เซนซิทีฟแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ มีเอฟเฟกต์กับสภาพจิตใจเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีสติสุดๆ
เตยขออนุญาต
พอเขาเริ่มโตขึ้นทุกวันเราได้อธิบายหรือได้พูดคุยกับเขาหรือได้บอก
ยังไงบ้าง
อธิบายก็เอาจริงๆแล้ว อธิบายให้น้อยที่สุดคือณวันนี้เอาจริงๆแล้วเวทมนต์ก็พอเขามีเรามาเรากลับมาเขาก็ค่อนข้าง
อืม
แบบไม่ค่อย ได้สอบถามอะไรมากมายค่ะหลักๆก็เราทำหน้าที่ให้เขาไปเลยคิดว่าณวันนี้พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดอยู่แล้วเป็นทั้งสองคนเป็นทั้งสองอย่าง
อืม
อืม
เป็นแทบทุกๆอย่างแล้วก็คนรอบข้างค่ะก็ช่วยกันดูแลเวทมนต์อย่างเต็มที่มากๆตั้งแต่ตอนใบเตยอยู่ในนั้นหรือว่านับตั้งแต่วันนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืมพี่จะแบ่งเวลายังไงบ้างให้กับเวทมนต์กับตัวเองกันในงานอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเอาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่หนักมากกับชีวิตก็ตื่นเช้าไปส่งลูกค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ไปเยี่ยมสามี
อืม
เป็นอย่างนี้มาเกือบปีละ
กับ
แสดงว่าตัวเตยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่แมนตลอด
กับ
ค่ะ
อ่า
ไม่งั้นพี่กลับมาที่ใบเวทมนต์ก่อนเรามีคำตอบให้ลูกเราไหมว่า
เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือพ่อไป
มีคำตอบค่ะแต่อันนี้ขอเป็นแบบเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
อืม
แต่น้องเข้มแข็งไหมน้อง
อืม
เข้าใจค่ะเวทมนต์เขาโอเค
อืมอืมอืม
อืม
ค่ะโอเ
อืม
เพราะหลายคนเลยว่าแม้ครอบครัวจะเจออุปสรรคอะไรแต่น้องก็ดู
ค
ใช
สดใส
่
ใช่ค่ะเขาถูกเลี้ยงมาด้วยความสุขแหละ
อืมพี่กลับมาเรื่องที่พี่แมน
พี่แมน
อ่า
นะณวันนี้หลายก่อนหน้านี้มันก็มี
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ทั้งลือว่าเลิกกันหย่ากันเกิดอะไรขึ้นครับใบเตย
ข่าวลือ
ก็ ค่ะตามนั้นก็ได้หย่ากันจริงค่ะ
หย่ากันในรูปแบบ
หย่ากันใน ตั้งแต่ ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยใบเตย ขออนุญาตไม่ลงดีเทลตรงนี้เพราะว่า
อ่า
มันก็ แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือมัน ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ หลายๆอย่างของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าคะ
เอ่อ มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันนี้แบบอันนี้ขอให้เป็น
อืม
ใบเตยไม่ขอสามารถลงดีเทลได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าณทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
ถ้าในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าในทางชีวิต
อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามีอะ
<laughs> อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ในแง่ของความ
ก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืม อืม
ค่ะ
ในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหมเตย
เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกใน
อืม
อืม
ความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืมอืม
อืม
ค่ะคือเรายังพยายาม
เออ
อย่างตัวใบเตยเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัว
อืมอืม
ที่สุดแล้วต่อให้
อืม
หลายๆเรื่องมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้
อืม แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัวไหม
เอาจริงๆแล้วมันโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อืม
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับ
การหย่า
อืม
ทราบตั้งแต่
อืม
ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคึกโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
อืม
ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
ก็เอาจริงๆแล้ว ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นละกันถ้าวันนี้แบบ
อืม
มันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืมอืมอืม
ที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมพี่
พี่แมน
ไป
เขา
แมน
ตลอดค่ะ
อ่า
ไปตลอด
อืม
ในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อืม
อย่างที่สุด คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อื
อืม
ม
ตัวพี่เตยให้กำลังใจพี่แมนยังไงบ้างคะเวลาไป
โอ้
อืม
เยี่ยม
ก็เยอะค่ะให้กำลังใจเยอะเขารู้แล้วก็ ทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะได้เห็นใบเตย
อืม
ได้ไป เยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้มแข็ง
ตอนนี้
ยังไงบ้าง
ค่ะ
อืม
อืม
เข้มแข็ง
แล้วเขา
เขา
อะไรที่รู้สึกว่า เรายังจับมือผู้ชายคนนี้
อืม
อยู่อืม
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น ม
อืม
นุษยธรรมมากๆ ที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
แต่ยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมีจดหมาย
อ่า
ที่ได้เขียนไปตลอด
ที่เขียน อ่า แสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับเตยมากในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้ถูกไหม
ยากค่ะยากยากสุดๆอะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะ
อืม
แสดงว่าก่อนจะออกมาวันเนี้ยเตยได้บอกพี่แมนไหมว่าเราวันมันถึงวันที่เราต้องพูดออกมาแล้วนะ
อืม
ไม่ได้บอกเลยค่ะคือจะพยายามไม่ค่อย คุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบ รักษาชีวิต เพื่อให้ได้แบบ ให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
อ่า ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวังไหม
อันนี้หนู ต้องบอกว่าไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เรา day by day เลยทุกอย่างมัน จะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ย คงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้ว
อืม
แล้ววันนั้นเราถึง จะแน่ชัดภาพชีวิตคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอันไม่ถามวันนี้ความสุขของใบเตยคืออะไร
คือลูกค่ะ
อืม
สิ่งเดียวเลยกับ การได้ร้องเพลง
อืมเตยดีใจมาตอนที่เราได้ออกมาใหม่หลายคนก็ให้โอกาสเราเรามั่นใจว่าเราทำได้ซึ่งเราก็ทำได้จริง
ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่ายังจะได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีงานได้มีคนที่ให้โอกาสค่ะวันนี้ก็แบบ มันก็เกินฝันแล้วก็ คือขอแค่ได้มาทำในสิ่งที่รักเหมือนเดิมอะได้มารับใช้แฟนเพลง ได้ทำหน้าที่มอบความสุขเหมือนที่เคยทำมาตลอดค่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เตยเจอปัญหาเตยคงคิดว่าเราคงกลับมาเป็นใบเตยไม่ได้
ใช่ๆไม่คิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันถึงแบบ
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรา รู้สึกว่าเรา มันคงเป็นความรู้สึกที่กัดกินเรามาตลอดด้วยว่าเรารู้สึกว่าเรา สังคมคงไม่ต้อนรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่มีใครแบบ อยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเราคงไม่มีคนให้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนคิดถึงศิลปินคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จำวันแรกที่ร้องเพลงได้ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่แบบ
ฉันได้กลับมาแล้ว
ก็ ตอนนั้นเหมือนยังงงๆ
อืม
ก็ยังแบบเหมือนจำเนื้อไม่ค่อยได้ยังแข็งๆเพราะเหมือนไม่ได้
ร้องนาน
ไม่ได้ขึ้นนานอ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ออกแนวตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกล้าสบตาใคร
อืม
อืม
แต่ทุกวันนี้คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
ค่ะก็พอรู้สึกว่าคือที่ตัดสินใจรับงานนะตอนนั้นผ่านไปเมื่อ10เดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูว่า
อืม อืม อืม
การร้องเพลงเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาตัวโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้ด้วยหรือเปล่าถ้าเราทำตรงนี้แล้ว
อืม
มันดีขึ้นเหมือนณวันเนี้ย ใบเตยพูดอะไรไม่ค่อยได้กับหลายๆอย่างในชีวิตถ้าได้ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะมันก็คงดี
อืม อืม
ซึ่งมันก็ดีค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะบอกคนที่เขาให้กำลังใจเรา
และครอบครัว
ยังไงบ้างกับสิ่งที่เราก็ได้พยายามพิสูจน์ตัวตนว่า
ค่ะ
อืม
ก็เอาจริงขอบคุณมากๆคือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่น
อืม
ในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่ ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาสยามค่ะ สำคัญก็ ขอบคุณค่ายอาสยามขอบคุณเฮียขอบคุณ RS Music ทุกคนที่ณวันนี้ ยังอยู่ข้างๆ
อืม
ศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ณวันนี้ก็อยาก ขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ก่อนหน้านี้เหมือนกัน
เพราะว่า
มันมีพี่ฟิล์ม
อ้าว
ชื่อพี่ฟิล์มเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงแล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
คืออันนี้หนูก็ไม่รู้เลยค่ะ
เออเออเออ
ข่าวออกมา ก็ อย่างที่บอกว่าไม่ขอพูดถึง
อืม
กรณีบุคคลอื่นซึ่งไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยได้ทำหน้าที่การตอบคำถาม ตรงนี้ของตัวเองแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะก็ไม่ได้มีอะไร
อืมอืม อืม
ค่ะไม่ได้ในข่าวไม่มี เรื่องจริงค่ะ
เออ
อืม
ตกใจไหมพี่เตยตอนแรกที่ได้ยิน
งงค่ะแต่ว่าเอาจริงอ่ะคือพอย้อนไปอ่ะคืออย่างกับพี่ฟิล์มด้วยความอยู่ค่ายเดียวกัน
อืม
มันก็จะมีข่าวนี้กับแก10 ปีที่แล้วก็มี 15 ปีที่แล้วก็มีคือเหมือนได้ร่วมงานอะไรด้วยกันก็จะมีมาตลอดแต่อันนี้ก็งงเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างที่พี่ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟัง
อืม อืม
หลังจากเกิดเหตุการณ์มีแบบหลังบ้านหาพี่ฟิล์มไหมคะพี่เตยค่ะ
ได้คุยค่ะพี่ฟิล์มได้โทรมาอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยลงคลิปไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ยเห็นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็โอเคเข้าใจคือสำหรับใบเตยเรารู้สึกว่า มันไม่ค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเมื่อแบบเป็นคนที่สามแล้วก็ข่าวมันก็ แบบมันไม่จริงอ่ะ
อืมอืม
งั้นพี่ถามอีกเรื่องได้ไหมคะเราสวยขึ้นเราดูแบบ หน้าอกหน้าใจ
เราสวยขึ้น
จริงเหรอคะ
เออ
ใช่
อ่ะ
ถามไงอ่ะ
เรื่องราวดี
คือ
เรื่องเราว
ๆเรื่อง
ถามยังไง
ดีๆ
ราวดี
อ่ะ
ในชีวิต
เป็นหมดเป็นหมด
เราสวยขึ้น เราแบบเออ
ค่ะ
เออความคืบหน้าเราแบบ
ดูแบบ
เอาจริงๆนะวันนี้ อย่างที่บอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วอ่ะสิ่งนั้นดีเสมอ คือการที่ใบเตยได้อยู่ในนั้นอ่ะมันทำให้ใบเตยรักษาชีวิต
อืม
อืม
รักษาร่างกายรักษา ทุกอย่างในตัวเราเพื่อให้ได้ออกมาเจอหน้าลูก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้าง กินหลับตื่นนอนอย่างมีวินัยทั้งหมดค่ะก็เลยสืบเนื่องมาจนถึงณวันนี้ก็คงผอมลงมากๆด้วย
อ๋อ อืมอืม
จากวันที่ผอมวันนั้นกี่เดือนถึงจะกลับมา
โอ้ยเพิ่งขึ้นน้ำหนักขึ้นเดือนนี้แล้วค่ะเพิ่งน้ำหนักขึ้นไม่กี่วัน
อืม
โอ้โห
ใช่ค่ะตอนนี้ประมาณ42จาก37
โอ้โห5 โล
เท่ากันเลย
อ้าว
เออ
ขอโทษ
อ่ะ
พี่เตย
แล้วหลังจากนี้เราวางแผนตัวเองยังไงต่อเดินยังไงต่อไปอืม
ในการทำงานวงการบันเทิง
โหเอาจริงๆ plan ก็ ชีวิตนะวันนี้ day by day เลยต้องบอกตรงนี้ขอให้แค่
อืม
คือณวันนี้ไปเวลาไปสวดมนต์ขอพรอะไรอะไม่ขออะไรเลยขอให้ตัวเองมีความสุขในทุกวันแค่นั้นพอเพราะที่ผ่านมามันต้องยอมรับว่ามัน ชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย
อืม
ค่ะณวันนี้ก็ขอแค่ ให้ทำอะไรก็ได้ในกิจกรรมทุกวันแล้วมีความสุขในทุกวัน
แล้วเปอร์เซ็นต์ความสุขมันเพิ่มขึ้นบ้างไหมจากวัน วันนั้นที่ผ่านมา
มันน้อยมากมันยังอยู่ในจุดที่ เอาจริงๆก็ยังรับทุกอย่างไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าในสภาพจิตใจต่างๆยังรับสิ่งที่ การสูญเสียทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือหลักๆเป็นเรื่องของ การสูญเสียแฟนน้องลุกด้วยคือมันครอบครัวเราไม่เคย ได้เจอการสูญเสียหนักขนาดนี้ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเอาจริงๆคนน่าจะเข้าใจว่าใครเจอขนาดนี้ ก็หนักอะค่ะ
หนักอืม
อืม
อืมอย่างล่าสุดไป ศรีสัตนคราชมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปขอพรอะไรยังไงบ้างคะ
ไปขอพรใช่เพราะว่าเราปีมะโรงด้วยก็สายพญานาคค่ะก็เลยตัดสินใจไปก็เอาจริงไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเหมือนมีแฟนคลับอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ที่นู่นอืม
ด้วย ก็เลยไปเยี่ยมแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เตยมีไปขอพรขออะไรไงแบบเกี่ยวกับชีวิต
ขอค่ะขอก็ขอเยอะ ขอเรื่องงานนะคะหลักๆกับเรื่อง ตอนนี้ทำแบรนด์สินค้าทำตัวแบรนด์ cosmetic ค่ะ บีบูตี้
อืม
<laughs> พอดี
โผล่มาทันทีงงมาก
ยังไงคะ
<laughs> ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าณวันนี้เรามากลับมาเป็นทั้ง ไม่อยากให้มองว่าเป็นแบบเป็นนักร้องโดยตรงหรืออะไรเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่วันนี้พยายามทำงานทุกอย่างที่เกิดรายได้
ค่ะ
ให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวก็เลยเป็นทั้งแม่ค้าค่ะทำบีบูตี้นี้ก็ผลิตกับทาง
อืม
Live Well ของ RS Mall ของทาง
อืม
RS ทั้งหมดแล้วก็ขอเรื่องเพลงค่ะขอ
เออ
อืม
ให้แบบเรามามีงานได้ไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเหมือนเดิมแค่นี้เลย
อืม ถ้ามันปังจะต้องกลับไปแบบบนขอพรหรือ
ใช่ค่ะ ถ้าปังอ่ะก็บอกแล้วว่า จะไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงแชท
เอา
เอ
เหรอ
ที่หนาศรีสัตนคราชค่ะ
อ้ โอเค
ใช่
ก็อันนี้แหละความสุขเออ
ไม่ขอเรียกกันเหรอไทยรัฐ
เลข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 
ไม่ขอแล้ว
เลข
ได้เสี่ยงดวงบ้างไหม
ได้เสี่ยงค่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกพี่ๆหลังบ้านเพราะว่าได้ทูบมาได้ทูบ
เออเออเออ
งวดสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะบอกค่ะ
อ๋อ
ที่สั่งมา20 นาทีไทยรัฐไม่เอาลงเอาตรงนี้ลง
เออ
ไอ้รักเอาเนี้ยแหละลง
ลงหมดลง
นี่เลย
เออรีบรีบเออ
หมดพี่เตย อ่ะอย่างน้องเวท
นี่ให้ไทยรัฐเลยเนี่ย
อ่ะอย่างอัปเดตน้องเวทมนต์พัฒนาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ โอ้เขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่ รับรู้เกือบรู้เรื่องทุกอย่างค่ะแต่ว่าณวันนี้เหมือนเขาก็โฟกัสในเรื่องของการไปโรงเรียนเพราะว่าชอบเพื่อนรักเพื่อน
โอ้ เรียน
อืม
มากได้มีเพื่อนแล้วเขาสดใสเขามีความสุขค่ะแล้วก็ได้
อืม
กลับมาเล่านู่นนี่นั่นให้ครอบครัวได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่
อืม
ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาค่ะ
อืม
แล้วก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นเริ่มแบบว่าเห็นคุณแม่อยากไปไหนอย่างวันนี้อยากมามากใช่
เอาเลยมา
แต่เขาได้เลือดคุณแม่เต็มเต็ม
แต่มีนี่เวทมนต์อยู่นี่
นี่เวทมนต์เนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
เออหรือเปล่า
เลือดศิลปินเป็นยังไงบ้างคะ
อาจจะโตไปนิดนึง
โหเต็ม
เวทมนต์มนต์
เออ
เต็มเต็ม
ดำ
เวทมนต์
ค่ะเต็มเต็มแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาไปในทางเต้นมากกว่าร้อง
เต้น อ๋อ
เออสอนเต้นยังคะเพลงเนี้ยสอนเต้น
ทัดแทดยัง
แทดเรียง
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเออ
ค่ะ
เออ
เออ
เหมือนเด็กวัยเขาอ่ะต้องได้เห็น MV หรือต้องได้เห็นแบบ
มันผ่านก็จะได้เห็นแบบ
transition ใน TikTok เขาจะจำ
เออ
อืม
ค่ะใช่
อย่างวันเกิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะกับน้อง
ก็ดีค่ะน่ารักน่ารักอบอุ่นแล้วก็เอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ได้ทำบุญตื่นมาตักบาตรค่ะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ไปกินข้าวกันในครอบครัวเล็กๆค่ะ
อืมตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบค่ะ
อื
อืมเจ๊แจ้วเลย
ม เจอจ้าโอเคมาโอเคมา
เจแจว
Audio Jungle.